วันนี้สิบสามมีนา นายังมีอยู่นะ ยังไม่ได้ขาย วันนี้จะมาอัปเดตบ้าน วันนี้เราจะมาอัปเดตบ้าน
พูดไปแล้ว
ซุปตาหน้าแมว นะ บ้านซุปตาหน้าแมวตอนนี้กำลัง จะสู่ในขั้นตอนฉาบนะ
เพิ่งก่อเสร็จ
อ่าขึ้นก่อเสร็จนะคะอืม ยาวเท่าไหร่กันจะขอเมียช่างวัดหน่อย
<laughs> ช่างซะด้วย
อ้าว เขาจะวัดทำไม
วัดทำไมอะฮะ
เขาจะวัดทำไมไม่เข้าใจ มาเลย
ไปไหนฮะ
มาเลย อันดับแรกเข้านี้นี่จะเป็นห้องครัวนะคะมันจะมี เอ็ม ร้อย
ฮะ
กับ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะ
ข้างในเป็นอะไรฮะ
ข้างในอาจจะสอดไส้นะ อาจจะเป็นน้ำเขียวนะ
อ่าฮะ
นี่ไม่ได้นะอย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวโดนแบน
ฮะ
อืมเดี๋ยวแบนซุปไก่เข้าไปอีก นี่จะเป็นเดี๋ยวแนะนำก่อนนะ บ้านเราก็จะมีทั้งหมดรวมๆแล้วห้าสิบห้องเนาะ
ครับผม
อ่าอันนี้ก็เป็นห้องน้องโบร น้องโบร ห้องคุณชายคุณหญิงคุณชายก็นั่นแหละค่ะ อ่า ห้องห้องห้องแมวนะคะจะมีห้องแมว
หอหน้าต่างเยอะฮะ
ต่างเยอะอะตรงนี้ก็จะรับธรรมชาติโอโซนธรรมชาติเต็มที่เลย เขาจะปีนขึ้นไปอยู่บนโน้นเขาจะเห็นสิงสาราสัตว์กระรอก จกตุ๊กแกแล้วนะ ที่ข้างหลังข้างหลังบ้าน นี่ก็จะเป็น เป็นลูกกลมๆใหญ่ๆนะเป็นเป็นกระจกกลมๆใหญ่ๆให้เขาส่อง เขาส่องดูใครมากันมั่งไหมอะไรประมาณนี้นี่ห้องเขานะห้องเขาโตกว่าห้องแม่จ้ะ
เก่งฮะ
เออแม่นอนง่ายๆนะ อืมนี่ห้องเขาห้องเขาติดแอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามันไก่เหมือนกันนะแล้วขี่ไม่กวาดไป <laughs> ขี่ไม่กวาด
หายแม่เป็นตลกอุปกรณ์ฮะ จะขี่ไม่กวาดไปหาพาจิงไปด้วยกัน
ต่อไปนี่ห้องครัวค่ะห้องครัว ห้องครัวนะคะห้องนี้นะ นี่ห้องครัว ก็ใหญ่อยู่นะ เพราะบ้านนี้เขาไม่ค่อยได้ทำครัวอะไรก็อาจจะสำเร็จรูปแต่อาจจะต้องทำนะเพราะมีห้องครัวแล้วอันนี้ก็จะมีไอ้อะไรลมควันวู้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 ขึ้นไปนะ ลมจะเข้าข้างนี้นะ ลมเข้าข้างนี้อันนี้ก็เป็นหลังบ้าน หลังบ้านซักล้างอะไรกันเนาะ อืมเขามาวางอันนี้ให้แล้วค่ะ มาวางไอ้อะไรนะ ท่อ ท่อสายอากาศ ไม่ใช่ท่ออะไรแป้นอะไรนะ ทีวี พี วี ซี อะไรเนี่ยเขาวางท่อระบบท่อฝังเข้าไปข้างในนะ อันนี้ห้องแม่นองนะ ห้องแม่นอง อืมนี่ห้องแม่นอง ก็จะมีประตู แต่ตรงนี้เราก็จะทำ รั้วขึ้นไปนะคะติดกับเพื่อนบ้านอยู่ นี่ห้องแม่นอง นี่ห้อง ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำแม่นองก็จะเปิดประตูมาแล้วก็มีห้องน้ำ น้ำไม่ต้องใหญ่อะค่ะไว้ขี้อย่างเดียวนะ นี่ก็ห้องลูกชายห้องห้องพี่พี่นินจาห้องพี่หนิง นะนี่ห้องพี่หนิงก็จะมีห้องน้ำ น้ำในตัว นี่ห้องพี่หนิง นี่แหละค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็ แค่นี้แหละค่ะ ต้องอะไรมากมายเนาะไอ้นี้ข้างนอกก็จะปิดนี่เป็นอะไรคะหน้าต่างอะไรกระจกเหรอ
กระจกทั้งหมด
กระจกทั้งหมดแล้วก็ก็มี ข้างหน้าหน่อยนึงอันนี้จะมีม้านั่ง ไอ้ตรงนี้เราก็เอาไว้นั่ง จิ้มจุ่มนุ่มลิ้นอะไรว่ากันไป เราจะมีบ้านใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ น้ำพักน้ำแรงของพวกเขาแหละ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนซื้อของอะไรกันนี่แหละเก็บเล็กผสมน้อยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะขอบคุณไว้ก่อน นะคะ
ไปต่อไป
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะ ก็โตกว่าที่บ้านหน่อยนึง ไม่หน่อยให้เยอะ <laughs> ที่บ้านมีอยู่หน่อยเดียววิ่งก็จะแทบจะสวนทางกันละ ยังไม่เสร็จค่ะตอนนี้ก็จะรอการฉาบแล้วก็ ฝ้า แล้วก็จะปูพื้น นะมีกระไดต๊อกต๊อกสามขั้น นี่นะบ้านจะไม่รู้อ่ะ อันนี้แหละค่ะ
เจออีกทีเดือนหน้า
เจอกันอีกทีนะคะ เดือนหน้าเขาฉาบเขาอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมา โชว์อีกทีหนึ่งเนาะ ลุ้นกัน